เกิดเหตุรถสองคันชนกัน ร้อยเวรชี้แล้วว่าต่างฝ่ายก็ต่างประมาทหรือเรียกว่าผิดกันทั้งคู่ คนขับจะได้ค่ารักษาแค่เพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ คนขับของทั้งสองคันค่ะ จะมีค่ารักษาตามจริงตามใบเสร็จสูงสุดไม่เกิน 30,000 บาท และถ้าหากว่าคนขับเสียชีวิตค่ะ จะได้รับค่าปลงศพแค่เพียงเบื้องต้นก็คือคนละ 35,000 บาทเท่านั้น แต่ในกรณีของคนซ้อนหรือผู้โดยสารนะคะ เมื่อร้อยเวรชี้แล้วว่าประมาทกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ผู้โดยสารหรือคนซ้อนค่ะ จะได้สิทธิ์คูณ 2 ก็คือในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล จะมีวงเงินค่ารักษาตามจริงที่ 80,000 คันของตัวเอง และอีก 80,000 คันของคู่กรณี เท่ากับว่ามีวงเงินค่ารักษาพยาบาลสูงสุดถึง 160,000 บาทค่ะ และถ้าเกิดว่าคนซ้อนหรือผู้โดยสารเสียชีวิตนะคะ คันของตัวเองจะจ่ายค่าปลงศพให้ 500,000 บาท และจากคันของคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดเหมือนกัน จะจ่ายให้อีก 500,000 บาทคูณ 2 แปลว่าผู้โดยสารค่ะ เมื่อเสียชีวิตจากเหตุที่ร้อยเวรชี้แล้วว่าต่างฝ่ายก็ต่างประมาท จะได้รับเงินเยียวยาจากพรบของทั้งสองคัน รวมเป็น 1 ล้านบาท พรบราคาหลักร้อย คุ้มครองหลักล้าน ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ต้องการคำปรึกษาสามารถทักมาหาครูเอได้ค่ะ ครูเอ๋ วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจ ให้มืออาชีพดูแล